มาจ้า ตำส้มพี่น้อง ตำส้มหมูทอดจ้า มื้อนี้ ถาดใหญ่ๆ ยักษ์ๆ ยั่วๆ กันไปเลยจ้ะ หาสะตอบ่ได้จ้ะ บักกอกกะบ่มีพี่น้อง บักกอกหมด หาบ่ได้เลยพี่น้อง หมูทอดจ้ะ หอม เป็นตาแซ่บ ไปจ้า ไปกินกันเลยจ้า Saosisaket Esanthaistyle สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว ทั้งฝั่งต่างประเทศจ้ะ มื้อนี้สาวศรีสะเกษมาพร้อมกับเมนูแซ่บค่ะ ตำบักหุ่งคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามีนี่จ้ะ หมูทอดค่ะพี่น้อง หมูทอด แล้วกะผักเคียงเด้อพี่น้อง ก็มีผักบุ้งค่ะพี่น้อง ผักสลัดค่ะ พริกหวานคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วกะมีผักหมลวกค่ะ แล้วกะแรดิชค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาซิมกันเลยจ้ะ มาพ้อกับสาวศรีสะเกษคือเก่าล่ะเด้อมื้อนี้ มีมะระนำจ้ะ รสชาติเดิมบ่เคยเปลี่ยนเลยจ้ะ เผ็ดนัวบ่หวาน บ่ใส่น้ำตาลเนาะพี่น้อง ใส่มือคือเก่าเนาะจ้ะ แซ่บ มาเด้อ เส้นยาวๆ นุ่มๆ มื้อนี้บ่ได้บักกอก สะตอกะบ่มี เสียใจอย่างหลาย บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง แซ่บคือเก่า พริกกะเผ็ดคือเก่าจ้ะ ทอดหมูทอดแบบเนื้อบ่แห้งหลาย มักทอดมันประมาณนี้ บ่แห้งแฮง คันกรอบหลาย มันบ่ได้รสชาติ มันได้แต่ความกรอบอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้รสชาติ มันบ่ได้เคี้ยวตึบๆ แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง ซดน้ำ ช่วงนี้สิเว้าอีหยังก็เว้าบ่ถืก เว้าบ่ถืกความพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ วิตกกังวลกับโรคอยู่ โคโรนา Covid-19 พี่น้อง อันตรายคัก ระวังกันเด้อ ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า Saosisaket ติดตามข่าวซุมื้อ เป็นตาย้าน คนติดเชื้อพุ่งขึ้นหลายคักขนาดพี่น้อง ออกไปข้างนอกก็ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้อง หน้ากากอนามัยกับเจลล้างมือเป็นสิ่งสำคัญ อย่าพยายามไปในสถานที่ที่มีคนแออัด โรคอันนี้ก็เป็นตาย้านเนาะ มันบ่ค่อยแสดงอาการแหม นี่ล่ะที่น่าวิตก โลกของเฮาเปลี่ยนไปหลาย เปลี่ยนไปจนน่าตกใจ ขออนุญาตเว้าเด้อพี่น้อง ปกติ Saosisaket บ่ค่อยเว้า เวลากินนั่นคลิปโชว์ เพราะว่าโรคนี้มันต้องเว้าต้องเตือนกันเนาะ กินร้อนช้อนกลางเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ ทำความสะอาด รักษาความสะอาดของไผของมัน แต่เหมือนได้ข่าวว่า เขาค้นพบอันยาป้องกันไวรัส แต่ว่าเฮาก็ต้องรอเบิ่งข่าวต่อไปเนาะ ติดตามข่าวมื้อต่อมื้อ คันค้นพบนี่ก็ดีใจคัก ดีใจหลาย โลกซุมื้อนี้มีแต่โรคเป็นตาย้าน เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ โจรก็หลาย ไวรัสก็ระบาดบัดนี้ โอ้ย ตายตายพี่น้อง อยู่ยากแฮงซุมื้อนี้ ข่าวฆ่ากัน ปล้นชิงทรัพย์ มีซุมื้อ เป็นตาย้าน แต่ว่าโควิด-19 มันย้านความร้อนนะพี่น้อง เดือนหน้านี่เข้าหน้าร้อนก็น่าสิซาลงแล้วล่ะ จั่งใดเฮาก็ต้องเชื่อว่า สักวันหนึ่งมันต้องดีขึ้น แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งนัวพี่น้อง ทั้งฝอยเรื่องโควิด ตำส้มกะแซ่บ สูนให้โควิดกะสูน แซ่บ ซดน้ำส่วง ผักกินบ่หมดก็เอาไว้กินคลิปใหม่พี่น้อง <coughs> ลงมาละ ซุมื้อนี้ผักแพงแพงพี่น้อง ผักขึ้น เศรษฐกิจแย่ สินค้าขึ้นราคา ผักมันหลายชนิดพี่น้อง กินทีละเล็กทีละน้อย กินบ่หมดก็ไว้กินคาบใหม่ คลิปใหม่ ร้านอาหารหลายร้านก็เริ่มปิดโตลงเรื่อยๆ แล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย พริกหวานเอามาโซ่ซุมื้อเลย โอ้ย มีแฮง มันแซ่บทั้งนัว แถวบ้านเฮาเพิ่นกินข้าวเพิ่นก็กินน้ำไปนำเนาะ รองคอพี่น้องเวลาเพิ่นแค้นข้าว กินซ้อนก็แซ่บ กินมือก็แซ่บ แซ่บหมดซุอย่าง ซดน้ำก็ส่วงวะ ส่วงวะ ทั้งแซ่บทั้งนัวพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ เบิดเลยจ้ะพี่น้อง เหลือแต่ผัก ผักเอาไว้กินคลิปใหม่พี่น้อง สาวศรีสะเกษฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวศรีสะเกษนะเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวศรีสะเกษนะคะ มื้อนี้สาวศรีสะเกษก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย